คิดว่าตอนแรกผมจะไปเรียนการทำอาหารแล้วจะเป็นเชฟเองตอนนั้นผมก็ทำงานประจำอยู่ผมว่าเอ้ยมันคงไม่ได้เลยต้องไปดูว่าเรามีแฟรนไชส์หรือแบรนด์อาหารญี่ปุ่นอะไรบ้างผมก็ไปเล็งเห็น Nigiwai ซึ่งก็ไปอ่านข้อมูลรายละเอียดเขาก็ครอบคลุมหมดเราได้ไปดูสถานที่จริงผมก็ได้ไปดูร้านไปดูรูปแบบอาหารเป็นรสชาติอาหารก็ถือว่าเยี่ยมครับอร่อยวัตถุดิบต่างๆก็คัดสรรมาดี ผมชื่อนายสุภเดชสันเสริญครับชื่อเล่นชื่อแจ็คอายุสามสิบสี่ปีครับเป็นนักลงทุนของ Nigiwai ซูชิสาขาทุ่งสงครับ ส่วนตัวผมเองอ่ะผมเป็นคนชอบทานอาหารญี่ปุ่นนะชอบวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมของเขาเราก็ซึมซับมาโดยมีการใฝ่ฝันว่าเราอยากมีร้านอาหารญี่ปุ่นเป็นของตัวเองสักครั้งหนึ่งในชีวิตซึ่งในพื้นที่เมื่อก่อนในอำเภอทุ่งสงเนี่ยที่ผมอยู่เนี่ยไม่มีร้านอาหารญี่ปุ่นเลยถ้าผมจะกินอาหารญี่ปุ่นผมต้องเดินทางขับไปในเมืองหกสิบกิโลหรือไปต่างจังหวัดคือจังหวัดใกล้เคียงก็เลยมีความคิดว่าอยากจะไปเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นเป็นของตัวเองโดยความชอบส่วนตัวด้วย ก่อนที่ผมจะลงทุนก็คือผมก็เริ่มศึกษาก่อนศึกษาด้านอาหารญี่ปุ่นต่างๆคิดว่าตอนแรกผมจะไปเรียนการทำอาหารแล้วจะเป็นเชฟเองตอนนั้นผมก็ทำงานประจำอยู่ผมว่าเอ้ยมันคงไม่ได้เลยต้องไปดูว่าเรามีแฟรนไชส์หรือแบรนด์อาหารญี่ปุ่นอะไรบ้างผมก็ไปเล็งเห็น Nigiwai ซึ่งก็ไปอ่านข้อมูลรายละเอียดเขาก็ครอบคลุมหมดเรื่องการลงทุนให้คำปรึกษาแนวทางต่างๆผมก็เลยติดต่อ การตลาดของเขาสองก็คือที่ปรึกษาการขายของเขาเขาแนะนำแล้วก็เราได้ไปดูสถานที่จริงผมก็ได้ไปดูร้านไปดูรูปแบบอาหารเมนูระบบการจัดการต่างๆว่าพื้นฐานเขาเป็นยังไง ตอนนี้ผมไปเลือกชิมอาหารใช่ไหมครับสาขาต่างๆเป็นรสชาติอาหารก็ถือว่าเยี่ยมครับอร่อยวัตถุดิบต่างๆก็คัดสรรมาดี ค่อนข้างดีครับร้าน Nigiwai สาขาทุ่งสงเพราะหนึ่งเลยเราเน้นเรื่องการบริการสองความสะอาดความปลอดภัยเราก็ควบคุมเรื่องวัตถุดิบที่มีคุณภาพคัดสรรมาอย่างดีปัจจัยในการบริการของตัวพนักงานเองการบริการทุกอย่างครอบคลุมหมดโดย feedback ที่กลับมาจากลูกค้าถือว่าดีครับ เราจะประชุมหารือกันทุกเดือนไม่ว่าจะเป็นทางแผนกเชฟแผนกฝ่ายบริการหรือแม้กระทั่งผู้ดูแลความสะอาดแม่ครัวแม่บ้านต่างๆเดี๋ยวเดือนนี้นะเรามีช่องทางในการทำโปรโมชั่นเรามีช่องทางในการโปรโมทร้านยังไงมีการทำคอนเทนต์ยังไงก็มือมีการปรึกษาหารือกันตลอดตัวเชฟเองเราสามารถผลิตเมนูไหนเสนอออกมาให้ลูกค้าได้คิดเมนูใหม่ๆเพิ่มเมนูตกแต่งหน้าตาหรือว่าคิดเมนูตามเทศกาลเพื่อต้อนรับให้ลูกค้าดึงดูดลูกค้าเข้ามาใช้บริการของร้าน ขอฝากแบรนด์ Nigiwai ไว้สำหรับผู้ที่สนใจ เราสามารถศึกษาก่อนได้ เพราะมีการให้คำปรึกษาให้คำแนะนำต่างๆ ตั้งแต่การจะลงทุนทำเลที่ตั้ง การออกแบบร้านอาหาร หรือแม้กระทั่งสูตรอาหารหรืออะไรต่างๆ ทาง Nigiwai เขาจะคอยดูแลในจุดนี้ ส่วนท่านจะตัดสินใจการลงทุนหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้ลงทุนเอง ขอฝากร้าน Nigiwai สาขาทุ่งสงช่องทาง Facebook ทางเพจร้านก็คือพิมพ์คำว่า Nigiwai ทุ่งสงภาษาอังกฤษ หรือช่องทาง TikTok ก็ Nigiwai ทุ่งสงเหมือนกันครับเป็นภาษาอังกฤษ ส่วนเราก็จะนำเสนอเมนูต่างๆ เราจะมีเมนูใหม่ๆ ที่จะเสนอให้ทุกเดือน โปรโมชั่นส่วนลดค่าอาหาร โปรโมชั่นส่วนลดกิจกรรม หรืออมีการไลฟ์สดทางเพจ สามารถให้ลูกค้าเข้ามาร่วมกิจกรรม หรือรับทราบเกี่ยวกับโปรโมชั่นณปัจจุบันของร้าน เมนูอาหารแนะนำตัวเมนูอาหารใหม่ ร้าน Nigiwai ทุ่งสงจะตั้งอยู่ตรงท่าแพครับ ติดกับคลินิกหมอกุสุมา เราสามารถ search location มาได้เลย search มาตรงร้าน Nigiwai ซูชิทุ่งสงหรือ search มาตรง location คลินิกหมอกุสุมา
วันนี้ขอขอบคุณคุณแจ็คมากครับที่เสียเวลา
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ